ท่าบริหารยกริมฝีปากบน ยกมุมปาก เพิ่มเสน่ห์ให้เรียวปากและใบหน้าให้น่ารักขึ้น คนที่มีริมฝีปากบนบางเกินไป หรือมีระยะห่างระหว่างจมูกกับปากยาวมากเกินไป มีริมฝีปากที่คว่ำ มุมปากตก ทำให้ใบหน้าดูบึ้ง เวลายิ้มก็ทำให้ใบหน้าของคุณดูเศร้าและดูหน้าแก่ก่อนวัย การออกกำลังกายนี้จะช่วยลดระยะห่างระหว่างฐานจมูกกับริมฝีปากบนให้แคบหรือสั้นลง ยังช่วยทำให้ริมฝีปากบนของคุณดูสวยอวบอิ่มคมชัด มีเสน่ห์มากขึ้น และช่วยปรับรูปปากให้ดูยกขึ้น ทำให้ใบหน้าของคุณมีรอยยิ้มสวยอย่างธรรมชาติ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราแนะนำให้คุณล้างมือให้สะอาดก่อน ขั้นตอนที่ 1 ยกริมฝีปากบน ทำปากจุ๊บ และใช้นิ้วชี้ดันริมฝีปากบนขึ้น ทำค้างไว้ 30 วินาที ขั้นตอนที่ 2 ยกริมฝีปากบน 2 ทำปากจุ๊บและยกริมฝีปากบนขึ้น ทำ 30 วินาที เพิ่มริมฝีปากบนและดึงขึ้น งอนิ้วชี้วางเหนือริมฝีปากและกดทำ 30 วินาที ขั้นตอนที่ 4 เพิ่มขอบริมฝีปากและเพิ่มริมฝีปากอวบอิ่มขึ้น ใช้นิ้วชี้และนิ้วโป้งบีบริมฝีปากบนขึ้น ทำ 30 วินาที ขั้นตอนที่ 5 ยกมุมปาก ใช้นิ้วชี้และนิ้วกลางลากมุมปากขึ้น 30 วินาที ขั้นตอนที่ 6 ยกมุมปาก ใช้นิ้วโป้งกดมุมปากยกขึ้น ทำค้างไว้ 30 วินาที เสร็จแล้วค่ะ หมั่นทำเป็นประจำวันละ 2-3 เซตต่อวันนะคะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ